โอเค ตอนนี้เราอยู่สวนสัตว์เขาสวนกวางนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูยีราฟ เดินไปดูยีราฟสกายวอล์กนะครับ ภาพบรรยากาศโดยรวม ในส่วนนี้คือสกายวอล์ก ยีราฟจะอยู่ด้านล่างนะครับ
ช้าๆ หน่อย
เตาะแตะ เตาะแตะ อาลีลี่ มิกกี้เห็นไหมลูก เห็นอะไรหรือยัง ยังเหรอ
นั่นไง มีนกกระจอกเทศด้วย นี่ดูนู่น ยีราฟ
ดูข้างหน้า ดูข้างหน้า มีอะไรบ้างลูก นู่น
ยีราฟกำลังกินอะไรนะ
ดูยีราฟอยู่ตรงนี้ลูก ยีราฟอยู่ตรงนี้ มียีราฟ แล้วก็มีอะไร ม้าลาย มีนกกระจอกเทศด้วย เห็นไหม กำลังกินอาหารเลย ดูม้าลายกำลังกินน้ำ เห็นไหมลูก
นี่เห็นอะไรไหมลูก
โอ้ย ซูมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพอดีซูม
เห็นไหม
ดู ม้าลายกำลังกินน้ำ ยีราฟกำลังกินอาหารอยู่เลย
พ่อข้ามสะพานไปเลย ลูกเจี๊ยบน่ากลัวเหรอ
โอเค จะขึ้นไปบนสะพานใช่ไหม
ใช่
กล้าใช่ไหม
ใช่
สูงนะ ไป งั้นเราไปเดินสะพานกันดีกว่า
พ่อจับมือหน่อย
อันนี้ดิ
ดีดี บายบายกล้องสิ
บ๊ายบาย อ่ะ เดินดีๆ นะลูกนะ
เราไปได้เลยไง
ก็รอน้องหน่อย น้องเดินช้าไงลูก ระวังนะพี่
แล้วก็ระวังด้วยนะ
โอเคครับ มาเดินมา เร็ว
จับมือพ่อไหม พิกกี้จับมือพ่อก็ได้ปะ เดี๋ยวให้แม่จับ เออ ให้น้องจับมือแม่ ว้าว ยีราฟปะ เราไปขึ้นสะพานสกายวอล์กดีกว่า
แล้วขอจับมือฝั่งนี้ได้ไหม
ได้สิ มา เอ้ย มันจะขึ้นไปก่อนน้องเลยนะ มั่นใจใช่ไหมว่ากล้าขึ้น
ใช่
เก่งมาก อ่ะ เราไปดูสกายวอล์ก ใช่ เดี๋ยวพี่ดิมล็อกรถก่อนแป๊บนึง โอเค ล็อกแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด เก้า 10
ว้าว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ทำไมเก่งจังเลย เหนื่อย อ่ะ เดี๋ยวหนูข้ามมา มาเหยียบตรงนี้ก็ได้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อ่ะ หนึ่ง อ่ะ สอง สาม สี่ อ่ะ นับ นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 ว้าว ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว ข้างบนนี้คือสกายวอล์ก สกายวอล์ก ดู เราลงมาจากตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย แม่ติ๊กหอบเลย ไหนมาส่องดูสิลูก มาดูม้าลาย พี่กี้ส่องดูม้าลาย กำลังกินหญ้าอยู่นะ ว้าว ม้าลาย เราก็ดูยีราฟ ไปส่องดูกับแม่ลูก ครับ
เมื่อกี้พ่อพูดยังไงนะ ข้างบนมีอะไร
ก็นี่ไง ก็มีวิวให้เราดู อ่ะ ส่องดูลูก ส่องดูกับน้อง ว้าว
เห็นไหม
เรียกสิ เรียกยีราฟได้ไหม ยีราฟจะหันมามองเราไหมเนี่ย
ยีราฟ
ยีราฟครับ
ระวังนะลูก ระวัง ระวัง
นั่นไง ตัวนี้หันมามองแล้วนั่น ถามสิ ยีราฟกินข้าวกับอะไร <laughs> ครับ เดินได้เลย อยากไปตรงไหนไปได้เลย โอเค ไปได้เลยลูก
สูงอยู่นะพ่อ
สูงอยู่ เขากับเมื่อย เขาทำท่านับให้มันแบบว่าได้ลืมๆ ไปไหม คันว่านับว่างั้น ย้าน เราเดิน
เดินตรงนี้เลยไหม
เดินเลยไหม เดินตรงกลางตรงนี้ไหมลูก ถ้านี่เดินขอบๆก็ได้
ทำไมน้อง
<laughs> ทำไมอะน้องอินดี้ถอยทำไมลูกปะอ๋อ น้องตกใจหุ่นตรงนั้นไง ไม่เป็นไร อันนั้นคุณสิงโต คุณสิงโต รูปปั้นคุณสิงโตลูก
โอ้พ่อดิมเก่งจังเลย
เจ็บไม่เห็นสนใจอันนั้นเลย
ยังไม่กล้าเลย นี่นี่นี่
มันหวาดเสียว
เนี่ยไม่เห็นกลัวอันนั้นเลย
โอ้โห ดูยีราฟสิ
ว้าว มาส่องดูยีราฟอีกทีนึง ว้าว ยีราฟกินอะไรอยู่นะ
แม่พี่กุ๊กเจี๊ยบแม่กล้าเหยียบตรงนี้พี่กุ๊กเจี๊ยบกลัวตก
ไม่เป็นไรหรอกไม่ตกหรอก
พี่กุ๊กเจี๊ยบแม่กล้าเหยียบทางไหนเลยเพราะว่ากลัวตก
ไป
ไป เดินมาต่อลูก ลงทางนั้นก็ได้ดีเนาะ ดูดูน้องเลยน้องวิ่งแล้วนะ
ดี
มันดีด มันดีด ไม่เป็นไร มันดีด ไม้ดีด ไม้มันขยาย
พอดี
พี่กี้ดูพ่อ พ่อดิมเดินตรงนี้เลยนะ
จบเลยอะ
ไม่เห็น ไม่เห็นตอนนี้เพราะว่ามันแข็งแรงเหรอ
ใช่ลูก
อยากลงมาค่ะแล้วเขาจะได้ยัง
แข็งแรง
ไปไกลมาค่ะ
บอก เราบอกขาลงนี่เขาสิอ้อมไปไหน
เพราะว่าเขาจะได้ไปทางนี้
ใส่อ๋อ ไปพุ่นบ่ทางพุ่นมีหยังบ่บ่มีเห็นบ่
ใช่ถ้าเจนเราตัดเข้าไปพวกเขาเลยเหรอ
นี่ไงเราอยู่
ดูน้องอินดี้วิ่งไม่กลัวอะไรเลย แก้มแดงแล้วน้องอินดี้แก้มแดงแล้วนะ คือยางเป็นระเบียบ <laughs> ตรงกลางเขาก็ให้เดินได้นะลูกตรงเนี้ยพี่กี้ตรงนี้เขาก็ให้เดินได้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงชนะเลย
โอเค ดูสิพี่กี้ดูข้างล่าง ข้างล่างมีกวางด้วยพี่กี้ดู มาดูฝั่งนี้ลูก มาส่องดูเห็นกวางไหมเนี่ย กวางก็กำลังกินอาหารใช่ละนู่นไงกวาง กวางกำลังกินอาหาร เห็นไหมลูก หนูเห็นไหม
กวางเลยนะไม่เห็นเลยอะ
นั่นไง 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 นู่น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 ลูกนู่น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 เห็นไหม
นั่นเหรอ
ใช่กำลังกินอาหารปะเดินเข้าร่ม แดดร้อนจังเลย ดูน้องวิ่งไปถึงนู่นแล้ว
พอดีไหน พ่อพูดว่าแบบนี้มันมีอะไรอ่ะ
บนนี้มีอะไรเหรอ พ่อพูดว่า ก็มีกวาง อะไร
ตัวใหญ่มากเลยพ่อ
อะไร แย้ เมื่อกี้รู้จักแย้ไหม ไปเบิ่งแย้ โอ้ย
กลัวแย้
ไม่ต้องกลัวลูก แย้กลัวเรา ว้าว ดูสิ ข้างหน้าของเราเป็นกวางลูก ไปดู ไป กำลังกินหญ้าเลยนะ ไปเดินตามแม่ไป
กลัวแย้
เดินเข้าป่า
ไม่ต้องกลัวมันไปแล้ว ว้าว เยอะเลย มีกี่ตัวพี่กี้นับไหม ว้าว ดูสิ กวางหันมามองเราทุกตัวเลย จ๊ะเอ๋
กวางเหรอหรือกวางอะไร
จ๊ะเอ๋ เจ้ากวางน้อย
บาราซิล
อุ้มหน่อย กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก
กลัวทำไม
แย้
กลัวแย้เหรอ
เราจะได้กลับไปที่เดิม
บอกกลับทางเก่า
อ่าฮะ
ใช่
เหนื่อย <laughs> โอเค เราเดินกลับเนาะ แล้วก็ไปตรงสวนสัตว์นะลูกเนาะ
ใช่
อันนี้
โอเค
สวนสัตว์
เอาตรงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ โอเค บ๊ายบาย ไปเจอกันที่สวนสัตว์ บ๊ายบายเร็วพี่กี้ บ๊ายบายครับ ไปเจอกันที่สวนสัตว์นะ